ขึ้นมหาลัยนะครับนะเราก็จะมาฝึกใช้เครื่องคิดเลขกัน หลากหลายฟังก์ชันนะที่จำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับวิศวะแล้วก็วิทยาศาสตร์ นะครับตั้งแต่ปี 1 เป็นต้นไป โอเคเนาะปี 2 ก็ใช้ต่อปี 3 ก็ใช้ต่อฟังก์ชันก็จะเริ่ม ค่อยๆยากขึ้นนะครับ รุ่นเริ่มต้นจะเป็นรุ่นนี้ก่อนนะครับ นะสำหรับการใช้งานอยู่หลักร้อยนะครับ พอขยับไปอีกนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ อันนี้ก็ตอนนี้นะอยู่หลักประมาณ 2,000 นะ 2,000 นะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้อยู่หลัก 4,000 นะ ก็การใช้งานแตกต่างกันไป นะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนะสำหรับปีหนึ่งก็ รุ่นเริ่มต้น นะครับก็พอแล้ว โอเคเนาะ นะยกเว้นเอกไหนนะครับที่มีความจำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันเฉพาะ นะเดี๋ยวพี่ก็ค่อยแนะนำเพิ่มเติม ทีหลัง อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกฟังก์ชันอะไรกันนะครับ เราจะมาฝึกฟังก์ชันสมการกำลังสอง อันนี้จะเจอบ่อย ในฟิสิกส์ นะครับ แล้วก็ในเคมี นะ บางเรื่อง โอเคเนาะ ที่จะต้องมีการแก้สมการ อันนี้คือเราใส่สูตรเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งสมการเรียบร้อย นะครับถามว่าเอ๊ะแล้วเวลากดเนี่ยฟังก์ชันอยู่ตรงไหน ไม่ต้องมานั่งคิดเองนะครับนะถ้าเป็นม.ต้นม.ปลาย นะเราก็ใส่สูตรลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a นะครับหรือใครจะแยกวงเล็บก็แยกไปตามสบาย นะแต่มาถึงตอนนี้ปุ๊บ เราจะไม่เสียเวลาตรงนั้นแล้วนะครับเรากดปุ๊บเดียวจบเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการกดกันนะครับ ลำดับแรกนะครับเราต้องจัดรูปสมการ นะเพื่อหา a b c ก่อน ตัวนี้คือ a นะครับนะเท่ากับ 4.9 นะครับแล้วก็ตัวนี้คือ b นะเท่ากับลบ100ตรงนี้ก็คือ c เท่ากับลบ100นะครับจากนั้นเน่ยเราจะไปที่โหมดนะครับ นะแล้วเราก็ไปที่ เลข5นะครับเลข5นี่คือ equation จากนั้นนะครับให้เราเลือกสมการ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับเพราะว่าข้อนี้เป็นกำลังสอง แต่ถ้าข้อไหนเป็นกำลังสามนะครับเราก็เลือกกำลังสาม แต่ว่ากำลังสามจะมี a b c d ให้เราแทน นะครับ อ่ะเราก็กดเลข3นะครับ จากนั้นเรากรอกค่า a b c เข้าไป a ก็คือ 4.9 นะครับ แล้วก็ b ก็คือลบ100พอกรอกเสร็จกดเท่ากับนะครับ แล้วก็ c ก็ลบ100แล้วก็กดเท่ากับครับเพื่อให้ได้คำตอบ รอสักครู่นะครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ได้มาเราจะได้ตัว x มา2ค่านะครับ นะแต่ว่าสำหรับโจทย์ข้อนี้คือเวลานะครับ เวลาที่เราได้เนี่ยจะมี 21.36 กดเลื่อนลงนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นลบ 0.955 อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ได้ นะครับฉะนั้นในวิชาฟิสิกส์เนี่ยพอเราได้เวลามาแล้วเนี่ยอันไหนที่เป็นค่าลบเราก็ไม่ใช้ นะครับเราก็จะใช้เฉพาะอันที่เป็นค่าบวก เอาไปคำนวณต่อ แต่ถ้าสำหรับวิชาอื่นนะครับ ก็จะอาจจะต้องใช้2ค่า นะหรือว่าบางวิชา อาจจะใช้เฉพาะค่าบวกอย่างเดียว ก็แล้วแต่วิชานะครับ โอเคนะครับอันนี้กดเป็นแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ฟังก์ชันต่อๆไปกัน